สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนครับผม พบกับช่องช.เจริญทรัพย์ลูกอีสานครับ วันนี้ก็เข้ามาร้านซ่อมคือเก่าครับ ตัวนี้เป็น นะครับ เสื้อเพลา เฟืองท้าย เสื้อเฟืองท้ายครับผม ของหกล้อคันนี้ครับ น้ำมันขาดครับ ดอกจอกแตกครับ นี่ครับ ตามสภาพนี้เลยครับ น้ำมันขาดครับ เวลาเลี้ยวมีเสียงดังครับ แล้วอีกคันหนึ่งก็ยันม่าครับผม EF 393T ขนาดปลอกคันหลวมครับ รื้อลงมาเรียบร้อยแล้วครับ มีดาราพิเศษนำครับ ใจแจ้ อยากมาซ่อมรถซอยเด้ดิ สงสัยเพิ่นอยากมาซ่อมรถซอยครับ พาไปเบิ่งยันม่าครับ ปลอกตัวใหม่ บูชในคันหน้าตัวหลัง เป็นบูชทองเหลืองครับ ข้างในก็สิประมาณนี้แหละครับ รูดข้านนะครับ ใส่เบิ่งครับ เล่นโตเลยครับ บ่แน่นครับ ต้องถอดปลอกตัวนี้ออกมาครับ ครับผม ปลอกถอดได้บ่ครับผม ปลอกตัวนี้ก็ต้องเปลี่ยนปลอก แต่เบิ่งสิได้ปลอกใหม่บ่ครับ ผมครับ นี่ครับ ยันมา EF 393T ครับผม นะครับ คัน 50,000 ครับผม ติดฟิล์มเรียบร้อยครับ ตอนนี้ก็แอร์เย็นแล้วครับพี่น้อง แอร์เย็นแล้วครับ ติดฟิล์มเรียบร้อยครับ ก็ล้างคลัตช์นี่ก็สบายแล้วครับ อีซูซุ ดราก้อน เครื่อง 3,500 3,000 ครับ เทอร์โบ แม็กก็ล้างนะครับ มีน้ำยาล้างครับ เงาอยู่ครับ น้ำยาล้างโครเมียมครับ ติดฟิล์มก็ถ้าเก็บรายละเอียดสีฝากระโปรง กับหลังคาก็เตรียมแล้วครับ ซื้อน้ำยามาขัดก็ เล่นไฟหน้าครับ บัก50,000บัก50,000ครับคันนี้ เป็นไฟฟ้าทั้งคันครับ บ่แม่นปั๊มสายนะครับเป็นปั๊มไฟฟ้า ครับ โฟวินด้วยครับ 4x4 โรดิโอ 3,000 เทอร์โบ อีซูซุ ตามสภาพเลยครับรถ50,000รถเถ้าแก่เพิ่นซื้อมามือหนึ่งเลยครับป้ายแดงเราก็บ่เคย ใส่งานหนักนะครับ คือเราจอดไว้ปีหนึ่ง เราสิขับอยู่ประมาณ2เทื่อ3เทื่อช่วงเทศกาลครับ ปีใหม่ตรุษจีนสงกรานต์จั่งซี้นะครับ เพราะว่าเจ๊กเนาะครับ เราก็ รถเราหลายคันครับ เราก็ซื้อไว้จอด ซื้อแบตมาใส่ก็ แบตก็เปลี่ยนใหม่ครับบ่ได้ขับมาโดนครับแบตเสื่อมไปซื่อๆครับ ไฟบ่มีครับ ก็เลย ต้องเอามา ชาร์จใหม่ครับ กระตุ้นก็ใช้ได้คือเก่าครับ50,000ครับแม็กไลเนอร์ งามงามครับรุ่นนี้ ทะเบียนถอดออกครับล่างนี่บ่ได้ใส่ครับ นี่ครับ ยันมายันมายันมา เบอร์โทร มันถอดได้เนาะ
หืม
เป็นปอกบ่
บ่เห็นเขาโอ้ เสียหมดเลยมั้ง มันบ่หาบ่เจอเลยที่เขาถอดตัวนี้
ถอดจั่งใดวะมันดูดออกบ่ไม่
อืม เอาตรงนั้นไปส่งทางตอนค่อยถามเพิ่นก่อน
คูโบต้าน้องเคยถอดเนาะ
เดี๋ยวจะถอด
มันเป็นปอกกันบ่
เดี๋ยวจะรุ่นเก่าๆเป็นอะไร เป็นแต่ตัวเลย
เป็นเสื้อมาเลยบ่
อืม
รุ่นเก่าๆรุ่น45รุ่น34
รุ่นเก่าๆผมรุ่นใหม่ๆจังว่าเป็นบุญ
โอ้ ตายเลยทีถ้าเป็นรุ่นเก่า45 3 34ยากจังซั่น
บอกไอ้สิเลย เป็นเศษเหล็กเลย หัวเบาลง
หมักพริกมันบ่หด
หือ ขามาหดบ่
เบิ่งไก่เพิ่นเด้อไก่เพิ่น
เออ
เออ
ฝีมือเพิ่นน่ะนะ